เรากินอ่ะ
คือหายก็หยุดเลย
แค่2 เม็ด3 เม็ดก็หายแล้ว
อ๋อแบบรู้สึกหายแล้วก็พอแล้วหยุดเลยไม่ต้องกิน
ใช่แต่ของน้องอ่ะมันต้องกินอ่ะดูทรงอ่ะ
ไม่ต้องกินก่อนกิน
มันต้องกินแบบให้ครบ5 เม็ดก่อนแล้ว
อ๋อแบบรู้ว่ามันจะโอเคไหม
ใช่ต้องกินให้ครบ5 เม็ดเลย
ไม่เลย ร้อนเลยเนี่ยร้อนเลย
กิน2 เม็ดมันคือช่วยแก้อักเสบพอเราเริ่มดี
ครับ ที่ผมกิน
มันอ่ะแค่รักษา
อ่า
ใช่ป่ะให้หายอักเสบ
อักเสบ
แปลว่าเราก็ต้องกินต่อเนื่องรักษาให้มันครบโดสของมัน
อ๋อห้าเม็ดห้าเม็ดก่อนอย่างนั้น
ไม่งั้นเขาจะทำมา5 เม็ดทำไมอ่ะ
อ๋อคือว่าเขาทำมาเพื่อเป็นโดสหนึ่งใช่ไหมครับให้เรากินลองให้ลองก่อนอ๋อ
ใช่โดสหนึ่งโดส แต่ว่า ยาตัวนี้ไม่ได้จำเป็นว่าต้องกินให้ครบ5 เม็ดแค่เวลา
อ๋อแต่ว่าหายเขารู้สึกเริ่มหายแล้ว
หายแล้วหายเลิก
หยุดเลยไม่ต้องกิน
แต่ว่าในลักษณะการฉีดแล้วเรารู้สึกว่าจิ๊บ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 แบบ
เออยังเป็นอยู่ก็คือ
เราอยู่อย่างเงี้ยเราจะไม่เจ็บแต่พอเริ่ม
ใช่พอขยับ
ตี
เออ
พี่ว่าไปซื้อยาสองอย่างยา แก้อักเสบกับยาคลายกล้ามเนื้อมันจะเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยแผง ยาคลายกล้ามเนื้อมันจะเป็นแผงเล็กๆอย่างเงี้ยมี10 เม็ดแผง
ชื่อ ชื่ออะไร
จำไม่ได้ว่ะ พี่ต้องไปถ่ายรูปมาให้ดูแล้ว
โลอะไรนะโลอะไรที่อย่าง
ใช่เขารู้บอกแล้วว่าเป็นแผงเล็กๆ 10 เม็ด
อ๋อแบบ คลายกล้ามเนื้อ
ยาคลายกล้ามเนื้อและกินคู่กัน
แอลกอเซีย
แต่ว่ายาคลายกล้ามเนื้อกิน3 มื้อมันต่างกัน
อ๋อ
อะคอกเซีย
โอเควันละครั้ง
อะคอกเซียวันละครั้ง
เวลาเดียวกันแปะเวลากันไปเรื่อยๆ5
ใช่
ครั้งจบ
แต่ยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยคือกินเพราะเราไม่เพราะพี่ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะมันเป็นที่
ที่จ้างไปแล้วที่เสียวแต่ตอนนี้ร้อนผมว่าน่าจะเสียวแหละ ร้อนเลย ใช่ใช่ผมว่ากินแผงเดียวไม่จบถ้าไม่หายก็ค่อยว่าคงหายแหละ
แต่มันกินแผ่นเดียวไม่ได้ไงไอ้ยไม่ใช่มันกินเม็ดเดียวไม่ได้
ไม่เดี๋ยวไม่ กลัวไม่ชอบกินยา
มันไม่ใช่ยาผีบอก
อ๋อก็คือต้องกลัวจริงกลัวมันร้อน ใช่
ไม่จำเป็นก็ลองดูก่อนว่าลอง
อ่ะสักหนึ่งถ้าสึกดีขึ้นอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวหายเลยก็
แต่ ตาถามว่า น้องอ่ะมันไปกินไก่
ที่
กินได้
เออต้อง
ไปซุปเปอร์สปอร์ต
ไม่ไหน
ไปซุปเปอร์สปอร์ตมันมีเนี่ย
มันลำบากนะก็ไปเกิดใหม่ดีกว่ามันจะได้ร่างกายแบบ
ร้อนเลยตอนร้อนร้อนเลยร้อนร้อนเลยร้อนเลย
นั่นตัวแน่นอนหรือว่าจะใช้ตัวล็อกแทน
เ
ถ้าเราไม่
ดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองสัก
ตีนตะขาบรู้จักตีนตะขาบป่ะที่เขาใช้พันแผล
อ่าครับครับ
ใช้ตีนตะขาบเลย
กราฟิกติด
ใช้แล้วก็ทิ้งมันเป็นเหมือนม้วน
ที่แบบล็อก
มันเป็นม้วนสกัดเทปอะ
ที่ล็อกไว้
เวลาเราเป็นแผลอะเราก็จะใช้ตัวตีนตะขาบพันเพื่อไม่ให้
ล็อกไว้ไม่ให้มันไปโดน
ล็อกไว้ เหมือนกัน เราใช้ตัวนั้นเนี่ยมา ทาได้
เพื่อยึดตรงนี้ไว้ไม่ให้มัน
ยึดของน้องก็คือต้องยึดแบบที่ตำแหน่งนี้
อ๋อเออใช่ผมยังเห็นพี่เยอะเหมือนกันเลย <laughs> ที่เดียวกันเลย
แต่ของพี่ยังไม่เจ็บหรอกแต่พี่ก็ประคองไว้
ป้องกันไว้ใช่ไหมแต่ทีนี้แบบเวลามันเดินฉีกง่ายเวลาเราสะบัดแรงๆอย่างเงี้ยเวลา
ใช่
เรากดมัน
ไม่เพราะว่า
ตั้ง
ในบางตำแหน่งบางลูกอะเราตีลูกที่มันไม่ปกติอะ
เออมันมีเสน่ห์มากเลยเดี๋ยวเวลาเราไปถึงไม่ใช่ก็ถึงเลยเราจะลงเนี้ยสูงมาลงเลย โซ่
งั้นนี่เจ็บเลย
โอ้ไม่ไหวเกียร์โตเกียร์แล้วไม่ไหวแล้ว ต้องเซ็งเลยไม่รู้นานเท่าไหร่
ต้องมาทั้งสองอาทิตย์
โอ้2 อาทิตย์เลยเหรอ เศร้าเลย นึกว่าจะหายซะแล้ว ปกติตอนแรกเจ็บข้อเท้าด้วยแต่ข้อเท้าวิ่งไปวิ่งมาแม่งหายเห <laughs> มือนกับมันชามันหายไปเลย แต่อันนี้มันไม่หายมันเจ็บกว่าเดิมอีก ดีไหมดีไหมดีไหม
เจอไปสองที
ตบหนัก
ตบลูกพัง
<laughs> ตบหนัก แรงเยอะแขนก็เลิกเลยไหล
ดีอยู่
อยู่หลังสบายเลยให้อยู่หลังโอ้โหเราเล่นหน้าอกมันเลย
แต่เจอตรงข้ามนี่ไม่ได้คู่กันเลย
ต้อง
ผมตรงข้ามอยู่
ดีดิตรงข้ามก็มันดิดีดีกว่า
ทำไมนี่คู่พี่เขาชนะด้วยนะคู่พี่เนี่ยพี่เต้ยใช่ไหม
พี่เต้ย
ใช่พี่เต้ยปะพี่
พี่คนไหน
เนี่ยพี่คนที่ยืนอยู่เนี่ย
โอ้ยพี่นี้เขาตีดี ตีดีอยู่
บอกผมคู่กันชนะไงตีเราตีเข้า
ไม่พี่คนใส่แว่นน่ะแกเบาสุด คือมันต้องอีกคนนึงอ่ะที่ทันอ่ะเนี่ยจะสนุกแต่พี่เขาเบาใช่ไหม
เสมอไปที
พี่คนใส่ ผมมันดูเลยว่าแบบถ้าเอาพี่นั้นออกไปนะแล้วมีดีกว่านี้นะมันเลย
มันเลย
มันเหมือนกับมันแบบมันนิดนึงอ่ะต้องแบบ
สูสีนะ
ต้องประคองเขาหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบเขาออกลูกแบบง่ายแบบทำให้เราบุกได้ง่ายไปหน่อย เขาเคยเจอเขาบ่อย เนี่ยอันนี้ยังพอโอเคพวกนี้มันยังแบบได้หมด เชีย
อืมแล้ว
อดีตเจอกันครับ ใช่ เข้า
ตีไม่ไป
ว่าถึงแล้วนะ